ลับการเพิ่มยอดขายด้วย seo และ แฮชแท็ก ให้กับสินค้าของคุณ ติดการค้นหาใน TikTok สวัสดีครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity 88 Partner เลยอยากติดกับ TikTok ประเทศจีนบริหารกองไทยทำปั้นคุณสุดดวงดาวกูรูสอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพวันนี้ก็มาแนะนำเทคนิคการทำ seo หรือว่า Hashtag นะครับให้กับ ร้านค้าแล้วก็สินค้าของคุณเนาะนะครับเพื่อที่จะช่วยเรื่องของการค้นหาเวลาที่มีคนทำ เวลาที่สินค้าของเราเนี่ยนะครับติดการค้นหาใน TikTok เนี่ยนะครับก็หนึ่งคือช่วยเรื่องของการเพิ่มยอดขายได้เลย2ก็คือประหยัดเรื่องของการโปรโมทนะครับเพราะว่าถ้าเรามีการค้นหาลูกค้าค้นหาร้านค้าค้นหาแล้วก็เจอสินค้าของเราหรือว่าเจอร้านค้าของเราเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะซื้อสินค้าของเรานะครับและถ้าเราโปรโมทด้วยเนี่ยก็จะยิ่งดีนะครับส่วนวิธีการจะเริ่มต้นยังไงไปดูกันตรงนี้แต่ว่านะครับอย่าลืมติดตามและฝากแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับอ่ะไปดูกันมาทำ seo กันนะครับวิธีการทำง่ายๆเลยนะครับก็คือ ให้เราเข้ามาที่หน้าหลักเห็นไหมครับตรงรูปบ้านเนาะเสร็จแล้วไปที่แว่นขยายครับ ไปที่แว่นขยายข้างบนสมมุติว่าเราต้องการจะขายอย่างเช่นไฟไลฟ์สดแล้วกันสมมติว่าผมจะขายไฟไลฟ์สดนะครับผมก็คลิกเลยไฟไลฟ์สดผมก็พิมพ์เลยไฟไลฟ์สดไฟไลฟ์ สด ผมก็คลิกพิมพ์เลยแล้วผมก็กดค้นหาปั๊บค้นหา นะครับ เข้าไปนะครับเห็นไหมครับมันก็จะมีอันดับคราวนี้นะครับให้เราดูตรงจำนวนครั้งนะครับของคนที่เข้าชมอย่างไฟไลฟ์สดเนี่ยที่ผมพิมพ์ตรงๆเลยเนี่ยมีคนเข้าชมนะครับ 18.7M นะครับลองลงมานะครับแล้วก็ข้างล่างสุดเนี่ยนะครับมีคนดูเยอะมากก็คือไลฟ์สดเห็นไหมครับ 732.1M เห็นไหมไลฟ์สดนะครับแล้วก็มีอันนึงนะครับที่เรา น่าจะใช้ได้ก็คือตรงคำว่ารีวิวไฟไลฟ์สดเห็นไหมครับ3อันนี้ทำไมผมไม่เลือกไฟไลฟ์สดมินิถ้าเกิดว่าของใครเป็นไฟแบบมินิก็ให้เราเลือกตรงนั้นนะครับให้เราเลือกตรงนั้นหรือว่านะครับผมมาเจออีกอันนึงชุดไฟไลฟ์สดนะครับ อันนี้มันเป็นชุดไฟไงถ้าเราก็ต้องดูว่าแล้วสิ่งที่เราจะขายเนี่ยนะครับมันเป็นไฟตัวเดียวมันเป็นสิ่งเดียวมันเป็นอันเดียวหรือเปล่านะครับหรือว่ามันเป็นชุดเนาะอันเนี้ยเพื่อนๆก็มาเลือกตรงนี้นะครับวิธีการเลือกง่ายๆเลือกตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอา3แฮชแท็กนี้เนี่ยนะครับไปใส่ นะครับไปใส่ ในชื่อสินค้าแรกเลยนะครับเวลาตั้งเนี่ยนะครับเพื่อนๆเวลาผมตั้งเนี่ยผมจะตั้ง ไม่ตั้งอะไรเยอะเลยนะครับใส่แฮชแท็กประมาณ5แฮชแท็กไม่เกินนี้นะครับหาแฮชแท็กฉมังแบบนี้ก่อนแล้วก็เอาแฮชแท็ก ร้านค้าของเราใส่เข้าไป ไม่ต้องใส่เยอะนะเพื่อนๆใส่ไม่ควรเกิน5แฮชแท็กเนาะใส่เกินนี้ไปก็ไม่มีประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้นเราใส่แค่ประมาณ5แฮชแท็กก็พอโอเคไหมพอเราได้3แฮชแท็กหลักเราแล้วเนี่ยนะครับเราก็เอาแฮชแท็กที่4ก็คือเป็นชื่อร้านค้าเราทุกครั้งเนี่ยเราใส่ชื่อร้านค้าของเราเข้าไปด้วยนะครับโอเคไหมอ่ะอันนี้ก็เอาเทคนิคมาบอกเพราะว่าเวลามีคนค้นหาเนี่ย ที่หน้าร้านค้าเนี่ยนะครับก็คือมันจะมียอดนิยมหรือว่าเป็นร้านค้าใช่ไหมครับเนี่ยสมมติตรงร้านค้าเนี่ยถ้ามีคนมาค้นหาเนี่ยมันจะได้เจอเราไงเห็นไหมครับมันจะได้เจอเราแล้วก็เจอร้านค้าของเรานะครับทีนี้ต่อไปก็ต้องเป็นการเลือกสินค้าแล้วนะครับว่าเอ๊ะสินค้าของเราเนี่ยนะครับ เป็นยังไงนะครับดีไหมนะครับคุณภาพดีหรือเปล่าอย่าลืมติดตามแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้ด้วยนะครับ